ฮือฮา ยอดทีมญี่ปุ่นโพสต์ขอบคุณเพียวอัจฉราพรสตาร์สาวทีมชาติไทย NEC Red Rocket Kawasaki ยอดทีมแกร่งของญี่ปุ่น ได้โพสต์ขอบคุณเพียวอัจฉราพรคงยศ สตาร์สาวทีมชาติไทย หลังโชว์ร่างทองทำแต้มจังหวะสำคัญในเกมที่ดับซ่า โทเร คว้าชัยชนะในวอลเลย์บอลลีกหญิงญี่ปุ่น โดยควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง SV League ลีกสูงสุดของญี่ปุ่น ซึ่ง NEC Red Rocket ต้นสังกัดของเพียวอัจฉราพรคงยศ หัวเสาตัวเก่งของทีมชาติไทย ดวลเดือดเอาชนะโทเรโรสชิงะ ไปอย่างสุดระทึก 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-21 25-27 25-18 และ 30-28 ซึ่งทำให้ล่าสุด NECRR Official ช่องทางการของ NEC Red Rocket Kawasaki ยอดทีมของญี่ปุ่น ได้โพสต์คลิปช็อตเพียวอัจฉราพรคงยศทำแต้มสูงสุดให้กับทีม พร้อมกับข้อความขอบคุณที่ทำแต้มให้ในช่วงวินาทีสำคัญ จนช่วยพาทีมเก็บชัยชนะได้สำเร็จ โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่า การแข่งขันวันนี้กับทีมโทเรโรชิงะ อัจฉราพรทำคะแนนในช่วงเวลาสำคัญ และมีส่วนช่วยให้ทีมชนะ ซึ่งเกมดังกล่าว เพียวอัจฉราพรคงยศสตาร์สาวทีมชาติไทยทำคะแนนได้ทั้งหมด 16 คะแนน โดยเป็นคะแนนเกมรุก 13 คะแนน และคะแนนจากการบล็อก 3 คะแนน และเป็นคนทำสกอร์อยู่ในอันดับ 2 ของทีมในเกมนี้